เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าแบบถูกชะตากับรถคันไหนค่อยตัดสินใจอีกทีฟีโน่มีหรือเปล่าข้างใน
ฟีโน่ไงฟีโน่ ฟีโน่ มี
แบบไหนนะคะ
ดูประกายตาเขาแล้ว
แบบ Hot Turismo มันจะมีแบบ5ประตูอะ
ประกายตานี่วิบวับเลย
อ๋อ
ตาวิบวับมากเลยอะ
โอ้เธอนี่มันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
เดี๋ยวเราดูกันว่าสีพิเศษมันจะพิเศษขนาดไหนนะคะมากเลยอะ แม่รู้สึกว่ามันเหมาะกับแม่มาก number one อันนี้ต่างกันจริงๆไม่ได้ฟรีฟรีฟรี
นี่เขาจ้างมากี่บาท
ชอบสุด
แต่ก็ต้องมาลองดูว่าสุดท้ายแล้วลูกกับแม่ใครจะชนะ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ เลมาแล้วจ้า หายไปนานมากกลับมาแล้วนะคะ อยู่กับพราวในช่องพราวฟ้า KK นะคะ วันนี้เราจะไปทำกันแบบหลายอย่างมากเลย จะเป็น Vlog One Day นะคะ จะมีทั้งไปตรวจสุขภาพ พาคุณแม่นะคะ ไปทานข้าววันนี้เขาอยากกิน Nice to Meet You มาก ก็เดี๋ยวจะพาเขาไปกินปิ้งย่างนะคะ เอ๋
แม่สวยแล้วนี่เห็นไหม
เออสวยแล้วฉ่ำฉ่ำวาวฉ่ำ glow แล
ฉ่ำวาวเล้
วนะคะ
ย
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์แต่ว่ายังไม่รู้จะเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ไปด้อมๆมองๆไว้ก่อนเผื่อแบบว่าเอ๊ะปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ กดยัง <laughs> มาเริ่มต้นวันนี้นะคะ น้ำไม่อาบแต่ว่ายังไง ต้องทาเซรั่มก่อนนะคะ เพราะว่าฝุ่นเอยอะไรเอยด้านนอกเนี่ย มันโหดร้ายกับชีวิตของอีฉันมากนะคะ คือวันก่อนก็คือหน้าไม่ขึ้นผื่นเพราะว่าทาอะไรทาเซรั่มพราวฟ้านะคะ แต่ที่ตัวเนี่ยขึ้นผื่นหนักมาก เพราะว่ามันไม่ได้ทาที่ตัวแต่ว่าก็ไปลองทาน้องก็หายนะ แบบประมาณ 3 วันคือผื่นที่ตัวอะไรเงี้ย ก็คือหายเลยนะ อันเนี้ยเขาจะช่วยให้หน้าของเราแข็งแรงนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ใบบัวบกนะคะ รวมถึงสารสกัดต่างๆ อีกมากมายแบบพรีเมียมมากๆ ตึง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 เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งนะคะ น้องเซรั่มพราวฟ้าไว้ที่ใต้ description นะคะ ก็สั่งได้เลยจ้า น่าฉ่ำจริงโซไปแต่งหน้ากันนะ มีกันแดดด้วยทุกคนเราต้องใช้จริงๆกันแดดนี่คือห้ามลืมทาก่อนออกจากบ้านเลยนะ บีบไปเลยครับ 2 ข้อนิ้วครับผมป้าบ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 อันนี้ดีมากยี่ห้อนี้นะ ชื่อว่า Happy Day นะคะ กันได้ทั้ง UVA UVB นะ SPF 50 PA บวกบวกบวกแล้วก็ที่พาวใช้เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องเขาอะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แบบปะการังไม่ฟอกขาวเวลาไปแบบดำน้ำอะไรเงี้ยก็สบายใจหายห่วงนะคะ ไม่ทำให้รูขุมขนของเราอุดตัน เป็นกันแดดไฮบริดเป็น physical นะคะ ที่แบบว่าเวลาแสงแดดตกกระทบต่อหน้าเราเนี่ยน้องเขาก็จะทำหน้าที่แบบชิงชิงชิงออกไปเลยนะ อันนี้คือ 100 590 บาท แต่ว่าเขาจะปรับราคาขึ้นแล้วตอนเดือนเมษาก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ดู vlog อันนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็ลองกดสั่งดูใต้ description ด้านล่างเหมือนกันนะคะ เดินนำริ้วๆเลยไม่สนใจใครเลย มาแล้วจ้าปิ้งย่างที่เสียใฝ่ฝัน ไม่เลี้ยวร้านอื่นเลยนะ อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูอะชอบหนูก็ชอบ
พี่นั่นแหละชอบ แม่ก็ชอบเอาไป
ชอบมากวันนี้มาเพื่อสิ่งนี้
เราถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Impact จริงๆ ต้องมีนัดไปตรวจสุขภาพก่อนหน้านี้ แต่ว่าเราเทแล้ว เพราะว่าเราสุขภาพแข็งแรงดีมาก เสี่ยโบ๊ทบอกว่า เอ๊ะมันไม่มีใครตรวจสุขภาพให้หนูฟรีๆหรอกโลก เขาต้องแอบขายคอร์สหนูแน่ๆอะไรเงี้ย โอเค งั้นเบนเข็มมา Impact เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าแบบถูกชะตากับรถคันไหนยี่ห้อไหน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพาวอยากเปลี่ยนรถ เพราะว่าคันเดิมใช้มา 5 ปีแล้วนะคะ ก็ถึงวาระที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ แต่เข้าไปดูก่อนว่ายี่ห้อไหนมันเลิศมันปัง ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีฟีโน่มีหรือเปล่าข้างใน
ฟีโน่ไงฟีโน่ ฟีโน่ มีมี
จริงเหรอ
มีเอาปะล่ะ
แล้วพี่ขับไปจ่ายตลาดเหรอ
ใช่ฟีโน่ขับไปทำงาน
โอเค ได้
ดูประกายตาเขาแล้ว
แบบไหนนะคะ
แบบคอทริสโมจะมีแบบ5ประตูอะครับ
ประกายตานี่ วับเลย
อ๋อ ยิ้มอะไรเสี่ยโบ๊ท
มา ทำไม
ตาวิบวับมากเลยอะ
โอ้เธอนี่มันเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
ทำไม
โอ้โหหน้าตาที่ดูแบบ
พีที่ไม่ได้ย่อมาจากฟีโน่
อ่า มีฟีโน่ไหมครับ เราไปดูฟีโน่หน่อย
อยู่ตรงนี้ทำไม
สวยแล้วสิ
โอ้โห ขาเด็กมันยาว2 คืบครึ่ง
มาขาไม่ยาวเท่าเขาเพราะอะไร
ถ้าขาเด็กยาวเท่าเขาไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ในดงตัวพีแล้วนะคะ พีย่อมาจาก
พอ
อะไร
ส
เลือกเลยเอาคันไหนเลือก
ดูกัน กำลังดูสีแม่ให้เขาไปเอาสีพิเศษมา สีที่ว่าลูกต้องการเนี่ยออกดูนาวีน้ำเงินน้ำเงิน
ครับครับครับ
เดี๋ยวให้เขามาดูว่ามันเป็นสีพิเศษ
ครับ
เดี๋ยวเราดูกันว่าสีพิเศษมันจะพิเศษขนาดไหนนะคะ
ไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าไปดูดวง แล้วก็คือหมอดูบอกว่าคุณพาต้องใช้รถสีน้ำเงิน
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อ
ของ Taycan เนี่ยจะมีสีน้ำเงินมาตรฐานคือ Mountain Blue กับ Night Blue
อันนี้จะไม่น้ำเงินมันจะฟ้า
คล้ายๆฟ้า
ฟ้า อันนี้น้ำเงินจริง
แต่อันนี้น้ำเงิน
อันนี้คือน้ำเงิน
Night Blue
มันคือมันเป็นสีอันนี้เลยแบบที่ไม่ต้องสั่งเป็นวิเศษใช่ไหม
มาตรฐานเลย
มันก็คือ
ไม่ต้องสั่งพิเศษ
สีทั่วไป
ใช่
ค่ะ จริงๆพี่กี้เชียร์ Taycan ตอนแรกแบบจะมาดู Panamera ค่ะ
ถ้า Panamera แบบสองคันนี้เลย สี Night Blue ก็เหมือนกัน ใช่ ถ้า Panamera Night Blue ก็สีนี้
อันนี้รอรถนานไหมคะ
Taycan Panamera ตอนนี้ได้รถเร็วสุดไม่เกินเดือน 9
อ๋อก็
ทั้ง Pana ทั้ง Taycan เลย
อ๋อเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
Taycan 645 Panamera 775
ต่างกันที่อะไรคะ
ไซส์ของ Panamera ลักษณะเป็นรถ luxury สไตล์แบบผู้ใหญ่นั่งแบบผู้บริหาร แต่ Taycan เนี่ยมันเป็นรถแบบสมัยใหม่ขับเอง
วัยรุ่นเหรอ
ถ้าเราขับเองเนี่ยน่าจะเหมาะกับ
Taycan มากกว่า
Taycan มากกว่า
ถ้าสมมติหนูแบบมีน้องเนี้ยปีหน้า Taycan ยังไหวอยู่ไหมคะ
จริงๆ Taycan เป็นรถที่เก็บของด้านท้ายได้เยอะ แล้วก็จริงๆนั่งด้านหลังก็ไม่ได้อึดอัด
ค่ะ
เพราะว่าถ้าแบบนี้เราก็มีวาง car seat ใช่ไหมฮะ
ใช่
เราจะพี่เลี้ยงก็อีกนั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ทำได้ครับ
เราดูจากคันเล็กไปคันใหญ่ดีกว่าแบบนี้
โอเคอันนี้คันเล็กก่อน
มาเริ่มที่คันแรกนะคะ Taycan เปิดยังไงก่อนสิ
ยังไม่มีกุญแจจะเปิดยังไงล่ะ
เอาเปิดไม่ได้
แล้วมีกุญแจ
เขาแบบ
กุญแจมาแล้วกุญแจมาแล้ว
ไหนลองซินั่งคันนี้ซิ อ๋ออันนี้เปิดไว้นี่คะมันมีแอร์โอ้แต่เขาเงียบมากเลยเนาะ
ใช่
ไม่มีเสียง
ไม่มี
ไม่มี
เครื่องยนต์
เสียงเลย
เครื่องยนต์
อยู่แล้วไม่มี
อ่ะ
เงียบกริบเลย
อยู่แล้วไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อมันไม่ได้เป็นเครื่องยนต์อะไร
ไม่มี
อันนี้คือมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเลย
อ๋อ
อ่า
แต่ขาเด็กสั้นนะตอนนี้ต้องเพิ่มต้อง
ก็คือ ต้องปรับนิดนึงครับ
ขาสั้น หมามีว่าไงคะ
แม่ชอบ Panamera มากกว่า
ใช่มามี่นะชอบ Panamera ชอบคันใหญ่ๆเพราะว่ามามี่นึกถึงหลานไงว่าถ้าเกิดว่าหลานออกมาเนี่ยเขาจะได้นั่งสบายไงแต่คันนี้รู้สึกว่ามันสำหรับมามี่มันเล็ก
<laughs> ชอบคันใหญ่ๆมันวัยรุ่นไปหน่อยยังไงครับแม่
เออมันวัยรุ่นไปนิดนึง
วัยรุ่น
เออวัยรุ่นไปนิดนึงเนาะเราต้องใช้รถใหญ่เผื่อหลานหน่อย
แม่แต่ว่าหนูก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
เออก็นั่นแหละวัยรุ่นเดี๋ยวมีลูกไง
ข้างในมันก็ใหญ่พอๆกันเลย จริงๆข้างในมันไม่ได้ใหญ่กว่านะแม่
ต่างกันเลยอ่ะ
ข้างในมันก็คือแบบพอๆกันนะ
แม่รู้สึกว่าคันนี้มันโอ่อ่ามันนั่งสบายมันรู้สึกเข้ามาแล้วกับไม่รู้สิ
อาจจะเป็นเพราะว่าสีหรือเปล่า
ความชอบ สีด้วย
สีดู
เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกับอีกคันนึง
อืม เออ
รู้สึกว่าคุณนายแม่เขาจะชอบ Panamera มากกว่าทุกค่น
ใช
แต่ก็ต้องมาลองดูว่าสุดท้ายแล้วลูกกับแม่ใครจะชนะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวลองไปอีกคันนึงไปดูไปนั่งคัน
อืม เนี่ยมันเล็กกับคันโน้นพี่โบ๊ทเราเนี่ยเข้ารู้เลยเห็นไหมช่องขาเนี่ยก็รู้แล้วแต่คันโน้นนั่งสบายจริงๆไม่อึดอัดอ่ะ
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
<laughs> แล้วลูกดูข้างหลังดิเนี่ยลูกขาลูกดูตรงนี้เห็นไหมความโออาโอโถงนี่มันต่างกันเลยนะ
แม้แต่ว่าอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีเลยนะหมายถึงว่ามันเป็นแบบ
ฮะ
touch screen อะไรหมดเลยเนาะหรือว่าอันนู้นก็
โอ้ยอันนั้นก็
touch screen เหมือนกัน
touch screen เหมือนกัน
มันเป็นโลกแบบอนาคตอะ <laughs> คิดว่าไงนะ
<laughs> ไอ้เนี่ยประตูมันไม่ดูดไง เออเปิดนะคะยังไงมันก็แค่นี้พอเห็นปะ แต่ Panamera มันดูดวูบเข้าไปให้เราเลยอะ แล้วมันเจ๋มกว่า อย่างข้างหลังนี่ก็นั่งนี่แบบ Panamera นี่โอ้โหโคตรไฮโซเลยอะเบาะก็นุ่มเออแล้วอย่างข้างในนี่เขาเรียกอะไรนะข้างในอะภูมิ
ความหรูหราละกัน
ความหรูหราเออ Panamera number one อันนี้ต่างกันจริงๆไม่ได้ฟรีฟรีฟรี
นี่เขาจ้างมากี่บาท
ชอบส่วนตัว มีราคาขึ้นมาให้เรียบร้อย
เนี่ยแปะร้านแล้วนะตอนนี้
ใช่ราคาขึ้นมาให้เรียบร้อยดูสิดูสิดูสินะครับว่าจะมาจบที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
จะดูที่จบเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ ใช่
ขอตังค์แบบนี้ได้ไหม
ฮะ
ขอตังค์แบบนี้
ได้สิ
มันไม่ใช่ออกกี่บาทคะ
เดี๋ยวไปขายหุ้นให้ <laughs> บอกลูกเขย
ว่า
บอกว่าช่วงนี้รับงานเยอะๆลูก
รับรีวิวรับหมดเลยครับ
รีวิวทุกชนิดลูกเขยรับนะคะร้อนครับตอนนี้กระเป๋ามาร้อนคุณภรรยาก็จะถอยรถใหม่ช่วยจ้างลูกเขยแม่เยอะๆหน่อย
โอเคไหม
อะไรครับ
ช่วยกันทำมาหากินไหม
โอ้โหทุกครั้งทุกอย่างที่เธอรีวิวก็เป็นของเธอหมดอยู่แล้ว แค่ทุกรายการที่ออกก็เป็นของเธอหมดอยู่แล้ว
นั่นไง
อนุมัติไหมคันนี้อนุมัติ
ผมชอบมันก็หมดมันก็คือถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วรถมัน5 ปีแล้วมันไม่ใช่แบบ
น่ะ
เห็นดีเห็นงามด้วย
ก็ควรจะเปลี่ยนแล้ว
สามีแห่งชาติบอกนี่สามีแห่งชาติรักเมีย
ช่วยไหมช่วยจ่ายไหม
เดี๋ยวช่วยดาวไง
ดาวเท่าไหร่
ก็นี่คนละ 8,000 แล้วกัน 8,000 แล้วกัน 8,000 แล้วกัน
ที่เหลือให้เด็กเติมเอง
เออ8,000ไง
อ๋อขอบคุณมาก
เลข 8 เป็นเลขมงคล
ขอบคุณมากเลย
เลข8เป็นเลขมงคล
ประเสริฐสุดๆขอบคุณค่ะช่วย
ขอบคุณค่ะสิ
8,000 โอเค มาแล้วก็ไม่ต้องเสียเที่ยวนะคะ
อืม
จองซะเลยเพราะว่าจองวันนี้กว่าจะได้คือเดือน
อืม
9 ทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เร็วสุดๆคือเดือน 9
เดือน
โอเค
9แล้วครับ
เสียตังค์แล้วสบายใจแล้ว
ได้หมกกลับบ้านหนึ่งใบพร้อมกับโลกนี่
ลมด้วย
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่คะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เธอจะไปดูรถต่อฉันรู้ พี่บอกว่าคันต่อไปของพี่จะเป็นรถยี่ห้ออะไร
เป้าหมายต่อไปพี่มีแล้ว
ตอนนี้เก็บตังค์ได้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้ 85,000 ละ
85,000 โอเคต่อไปอะไรแต่
15,000ได้คันนี้
ได้ขับตอน80อะคันเนี้ย
เฮ้ย
อายุอะ
แต่ว่าคูลิแกนนี่ก็เหมาะกับพี่นะเนี่ยเหมาะไหม
สุดปัง คันนี้ก็แบบ คุณชายมาก
เฟี้ยวมากเลยลูกข้างในนี่แบบโอ้โหสุดยอด
ใช้คำว่าเฟี้ยว
เฟี้ยวแล้วก็มาดูโอ้โหวัยรุ่นขึ้นมากเลยอ่ะ
<laughs>
แม่รู้สึกว่ามันเหมาะกับแม่มากเลยดู
นี่ลองคันแรกก็เหมาะแล้วหรอ เอาละ ที่สุดท้ายนะคะที่เราจะมาถ่ายในวันนี้นั่นก็คือร้าน sushi niwa นะคะเสี่ยโบ๊ทจองไว้ให้ เพราะว่าวันนี้มีเชฟนะคะจากญี่ปุ่นมาเองเลยเป็น authentic แท้ๆนะคะ
ใช่
มาทำให้เราทานใช่ไหม
แล้วก็คัดปลาด้วยวันนี้คัดปลาเป็นปลาคัดพิเศษมีกี่ร้านในโลกที่ได้16 ล้านเท่านั้นที่จะได้กินปลานี้
แสดงว่าวันนี้โชคดีเสี่ยโบ๊ททำดีมาก เหมือนวันนี้ทำคลิปตามใจคุณแม่นะ เพราะว่าทุกอย่างที่ตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ใช่
Nice to meet you จองรถพามากินร้านแบบโอมา
อ่า อ่า
ใช่
กาเสะแบบสุดปังนะ
ใช
อื
่
อันนี้เริ่มไม่ได้ตามใจตัวเองละ
มอ่า ฉล
ทุกอย่างวันนี้รู้สึกพิเศษหมดเลยนะลูกนะเออตั้งแต่เช้ามาเราฉลองกันนะ
ครับฉลองกันหน่อยครับฉลองกันหน่อย
ฉลองกัน
อ่า
เออ
นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาอาหารหน้าตาซูชินะคะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าพาก็ยังไม่เคยทานกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอเค
กับเชฟคน
เชฟ
เชฟคนนี้
นี้นะคะ
ตอนนี้ตั้งแต่กินมาชอบคำนี้มากที่สุดเลยเขาจะ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าอะไรไหม
นั่นเลยมาชิมมา
มันนุ่มและละลายในปากเป็นตับปลาใต้ท้องทะเลลึกหน้าตามันน่าเกลียดไม่น่ารักเลยแต่ตับมัน
เออ
สุโคย
สุโคยนะ
สุโคย ละลายในปากเลย ขอบคุณนะคะคุณลูกสาวคุณลูกเขย คุณลูกเขยดีเด่นแห่งปีของแม่ ชนแก้วก่อนคุณแม่ยายหน่อยเร็ว
โอเค ครับแม่ครับ
อ่ะ ทนหน่อยเออเออ
ทำงานไหมครับโชนครับ
อือหือ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนวันนี้แม่ก็คือเมาส์มอยมันมาก
มอมอยมันมากเพราะอะไรคะ
เพราะว่าดื่มสาเกเยอะ
เซอร์จะบอกว่าโซจู สาเกค่ะสาเก
หมดขวดคนเดียว
ฮะมัน feel มันกำลังได้เลยได้อีกสักขวดได้ไหมตอนนี้
พอเถอะเราต้องกลับบ้านไม่นั้นเราจะไม่ได้กลับเพราะว่าเมายาวถึงตี 2 ร้านปิด
มันพลิ้ว มันกำลังพลิ้วเลยลูกพลิ้วมากเลย
เออ
เชฟหล่อด้วยบอกต่อ
ลูก เชฟหล่อมาก หล่อจริงๆ
เออ
เดี๋ยวเชฟจะไปเปิดร้านใหม่อยู่ตรงตึก
ครับ
สาทร
AIA
อ่า
ตึก AIA ใช
ใช่เดี๋ยวเรารอ่ไปชิมกันน่าจะเปิดประมาณเดือนกรกฎานะ
สาทร ครับกรกฎาไม่ใช่กรกฎา
กรกฎา
กรกฎา
กรกฎาคมกราคม
อะไรต่อนะ
เออ
พา
มีนามีนาเมษา
โอเคทุกคนวันนี้ One Day Vlog ก็คือยาวนานมากนะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะพาคุณแม่กับพี่โบ๊ทมาออกคลิปอีกเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาแม่เล็กมาด้วย
ครับ
ไม่ได้เลย
แม่เล็ก
ๆอยากทำคลิปอะไรกับแม่เล็ก
แม่เล็กมา ฮ่องกงไงไปฮ่องกงเดี๋ยวเออ
อ๋อโอเค
ถูกต้องถูก
ฮ่องกงเออ
ฮ่องกงโอเค
ต้องถูก
ฮ่องกง
รอดูรอ
ต้อง
โคตรตลกอ่ะที่บอกให้ฟัง
ชมนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวเราจะเจออะไรตลกตลกเยอะมากเลย
<laughs>
เราจะไปทำการมูเตลูกัน
จากสองแม่
เออ
นะติดตามคลิปนะคะใคร
ฮ่องกง
แล้ว
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะยังไม่
ยัง
อยากไป
กำลังจะบอกหาลืมเลยนี่แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
<laughs> โอเคไปก่อนครับบ๊ายบาย
บายบา ย